สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการพัฒนาทักษะทางสังคม และอารมณ์ของผู้เรียน ด้านการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กร วัฒนธรรมองค์กรที่ดี เปรียบเสมือนรากฐานที่แข็งแรงของโรงเรียน เมื่อเรามีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ทุกคนในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็น ครู ผู้เรียน หรือผู้ปกครอง จะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันทำให้เกิดความร่วมมือ ความเข้าใจ และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในโรงเรียน สถานศึกษาจึงควรมีการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กร ดังนี้ครับ 1. การสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งเน้นการเรียนรู้ร่วมกันของผู้เรียน การทำงานร่วมกันของครู และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง 2. การสร้างสนามพลังเชิงบวก ปลูกฝังให้ผู้เรียนเชื่อมั่นในตนเอง มีเป้าหมาย มีแรงจูงใจ มีความสุขในการเรียนรู้ และมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ 3. การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างโรงเรียนให้เป็นสถานที่ที่สะอาด ปลอดภัย ธรรมชาติที่ร่มรื่นและน่าอยู่ เพื่อส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ 4. การสร้างสุขด้วยสติในองค์กร สอนให้ทุกคนในโรงเรียนฝึกสติ เพื่อให้เกิดความสงบ และมีความสุขในการทำงาน และการเรียนรู้ การพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรที่ดี เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะจะส่งผลดีต่อพัฒนาการของผู้เรียน และความก้าวหน้าของโรงเรียนครับ